สวัสดีค่ะทุกคนอุ๋ม PannitaP blog ค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มก็มารีวิวใน playlist Mommy Oumm Review ตามสัญญาค่ะ ก็เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่อุ๋มใช้มาตั้งแต่น้องเดซี่คลอดเลย คือซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่เดซี่จะคลอดแล้วเราเตรียมไว้นะ ซึ่งอุ๋มรู้ว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วนะคะ เขาก็คือคุณ Spectra S1 Plus นะคะ คิดว่าน่าจะเป็น must have item ของแม่ๆหลาย ๆ คน ตั้งแต่ใช้มาเกือบๆ3เดือนเนี่ย รู้สึกว่าตอบโจทย์มากนะคะ ปั๊มนมได้นุ่มละมุนเกลี้ยงเต้านะคะ ขวดนมเนี่ยไม่ต้องรอ turn pro ก็ใช้ได้ตัวนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตามฉบับแม่อุ๋มกันดีกว่าค่ะ มาเล่าให้ฟังเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างในกล่องรวมทั้งวิธีการประกอบแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันด้วยนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องนะคะ Spectra S1 Plus ตัวนี้แล้วก็จะมีสายชาร์จที่มาด้วยกันนะ ซึ่งชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างนาน แต่ว่าด้วยความที่ขาดเครื่องปั๊มนมไม่ได้เนี่ยพอแบตเนี่ยเขาโชว์ status ที่มันเหลือแบบขีดเดียวแล้วอุ๋มก็จะชาร์จแบตเลยว่ากลัวแบตจะหมดระหว่างการปั๊มค่ะ อันนี้คือเซตกรวยใน1เซตนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอุ๋มจะแกะของใหม่ให้ดูอีกเซตหนึ่งที่อุ๋มซื้อมาเพิ่มของใหม่จะใสกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้คือใช้ทุกวันจริงๆนะทุกคนคือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองต้องปั๊มนมบ่อยๆนะคะ ซื้อกรวยสำรองไว้เลย หรือว่าซื้ออุปกรณ์นะคะ อีกชุดหนึ่งไว้เลยดีกว่าเนาะเพราะเราต้องล้างใช้ทุกวันจะได้มีไว้เปลี่ยนใช้ด้วยค่ะ ตัวใหม่นะคะก็จะมาในกล่องลักษณะแบบนี้นะคะ Spectra อุ๋มใช้ขนาดกรวยไซส์ 24 มิล อันนี้ก็คือหน้าตากรวยปั๊มนมนะคะ ทุกคนตอนแรกๆผมมีความงงมากๆ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยก็จะมาแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ มากมายแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะเราต้องเอาสายยางใส่ตรงนี้หรือเปล่าทำไมใส่ไม่ได้อ่ะมาดูวิธีการประกอบกันนะคะ ว่าทำยังไงนะ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่า back flow protector หรือเป็นตัวกันย้อนนะคะ แล้วก็จะมีปากเป็ดหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเขาจะจัดมาเป็นเซตอยู่แล้วนะ เวลาเราแกะกล่องมาก็จะมีเป็นเซต ก็ยังไม่ต้องรวมกันนะ แบ่งเป็นชิ้นๆไว้จะได้จำง่ายนะคะ ว่าทำยังไง เราได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะ ก็คือทุกชิ้นต้องล้างก่อน แล้วก็ไปเข้าเครื่องอบ UV หรือว่าจะนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือตัว back flow นะ แล้วก็อันนี้คือตัวปากเป็ดนะคะ วิธีการประกอบก็คือเอากรวยมานะคะ ใส่ปากเป็ดด้านล่าง ตรงนี้นะ อันนี้คือตัวด้านหลังที่เราต้องประกอบเข้าไปนะคะอ่ะเขาจะมี 2 ชิ้นที่ขนาดไม่เท่ากันทุกคน อันนี้นะ อันเล็กเนี่ยจะติดเข้ากับตัวกรวยอย่างนี้นะคะ ใส่ตัวซิลิโคนตัวนี้เข้าไป แล้วก็ปิดตัวนี้ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของกรวยปั๊มนมหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็สายเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ เพื่อไป connect กับเครื่องปั๊มนมตรงนี้ค่ะ โดยตัว S1 เนี่ยสามารถจะปั๊มทีละข้างหรือปั๊มสองข้างพร้อมกันก็ได้ นี่ก็มีตัวนี้มาช่วยปิดวาล์วนะคะ ถ้าเราจะปั๊มข้างเดียว อีกอย่างที่อุ๋มชอบมากคือเขามีไฟอะทุกคน ตอนแรกอุ๋มก็คิดว่าจะมีไฟทำไมนะคะ แต่ปรากฏว่าเป็นไฟที่อุ๋มได้ใช้บ่อยมากๆ เนื่องจากว่าเวลาลูกเราหลับเราต้องลุกขึ้นมาควานหาอุปกรณ์ปั๊มนมเนี่ยไฟเนี้ย คือเขาไม่แยงตาด้วยเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็เปิดไว้คืออุ๋มมานอนในห้องเดียวกันใช่ไหมเราก็ต้องไปแอบปั๊มนมที่แบบปลายเท้านะคะเพื่อไม่ให้กวนคุณสามีแล้วกวนคุณลูกแต่จริงๆแล้ว Spectra ตัวนี้เสียงไม่ดังไฟก็คือตรงนี้นะคะมี2เลเวลนะคะแล้วก็มาถึงวิธีการใช้งานที่อุ๋มใช้จริงๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นโหมดส่วนตัวของอุ๋มดูรีวิวหลายๆท่านมาด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นโหมดที่อุ๋มใช้ประจำๆเนี่ยก็คือตามนี้เลยค่ะเปิดเลยค่ะปึ๊บเปิดมามันก็จะอยู่โหมดที่เราเคยใช้อยู่ก่อนหน้านี้อุ๋มจะใช้โหมด ที่เขียนเลข70ตัวนี้คือการกระตุ้นนะคะเลเวลที่คุณแม่มือใหม่ควรจะเริ่มคือเลเวล1นะคะก่อนจะใส่กรวยปั๊มนมเปิดเครื่องเช็คดูก่อนว่าเขาอยู่ที่เลเวล1เนาะอย่าให้กระชากขวดนมตั้งแต่ครั้งแรกเดี๋ยวจะเจ็บนะคะใช้เลเวล1ดูก่อนว่าเราไหวไหมเนาะปั๊มที่โหมดกระตุ้นนี้ประมาณ 2-5 นาทีคือบางทีน้ำนมมันแบบมาแล้วแน่นคัดเต้าแล้วอุ๋มก็จะปั๊มกระตุ้นแค่2นาทีไม่เกินนี้แล้วก็เปลี่ยนโหมดไปใช้โหมดดูดได้เลยตอนแรกที่อุ๋มใช้เลยคือกระตุ้น5นาทีนะคะแล้วก็ไปที่โหมดปั๊มนะคะกดที่ปุ่มนี้นะคะ ไปที่โหมดปั๊มอุ๋มจะปั๊มที่ ความถี่54นี้คืออันที่บนสุดก็คือกดไปจนบนสุดนะคะเราก็ปั๊มที่ตัวความถี่54นะคะไปเลยอุ๋มปั๊มยาว20นาทีเลยค่ะก็คือกระตุ้นไป5ปั๊มอีก20นะคะแล้วก็ลดลงมานะคะที่38ตัว38เนี่ยจะเป็นการดูดที่ยาวเราก็เพิ่มความแรงไปอีกสักหนึ่งนะนี่คืออุ๋มตอนแรกๆนะคือเขาบอกว่าอันนี้จะขายเวลาตอนที่ลูกเราดูดเนาะเป็นการปั๊มให้เกลี้ยงเต้านะคะในขั้นตอนสุดท้ายอีก5นาทีก็คือครบ30นาทีนะคะในการปั๊มพอครบแล้วเขาก็จะดับเองนะ นี่ก็คือวิธีการปั๊มของอุ๋มนะคะแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าที่ใช้เก็บตัวอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะแล้วก็เวลาเราต้องเดินทางออกไปข้างนอกนะอุ๋มแนะนำว่าซื้อกระเป๋ากับเขาเลยนะคะก็จะเป็นแบรนด์ Chitida นะคะเขาก็เป็นผู้นำเข้า Spectra นะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยก็คือกระเป๋าเนี่ย work มากๆอุ๋มจะเรียกกระเป๋าใบนี้ว่าน้องตู้เย็นนะคะเพราะว่าเขาอะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นด้วยนะคะเราก็ใส่ตัวเจลเก็บความเย็นด้านล่างนะแล้วตัวด้านบนเนี่ยก็คือใส่เครื่อง นี่ใส่ Spectra ได้พอดีแบบนี้เลยนะคะคือด้วยความที่เครื่องปั๊มนมเนี่ยเขาค่อนข้างจะอันใหญ่นิดนึงเราก็ต้องหากระเป๋าที่เก็บได้เนาะแล้วก็อย่าลืมเอาสายชาร์จไปด้วยนะคะเวลาเดินทางนะสายชาร์จเนี่ยก็จะเก็บด้านบนได้เลยไว้ในนี้นะคะห้ามลืมนี่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะช่วงปีใหม่นะเราก็ต้องจัดกระเป๋าให้ดีๆนะคะแล้วด้านล่างเราใส่ตัวเจลเย็นนะคะบริเวณนี้แล้วก็ใส่กรวยปั๊มนมขวดนมถุงนมไว้ในนี้ได้เลยในช่องด้านหน้าอุ๋มก็จะมีแอบเก็บแบบถุงเก็บน้ำนมไว้ด้วยนะคะเผื่อเวลาเราปั๊มนอกสถานที่อันนี้เป็นกระเป๋า Chitida นะคะเขามีเป็นเซ็ตด้วยซื้อเครื่องปั๊มนมพร้อมกระเป๋าเลยก็คุ้มค่าดีเล่าความประทับใจต่อ Spectra เนาะคืออุ๋มมารู้สึกว่าเขาเป็นเครื่องปั๊มนมที่ปั๊มนุ่มละมุนมากๆ แล้วก็ไม่มีการเจ็บหัวนม หัวนมแตกเนี่ยเนื่องจากว่าเราเข้าเต้าไม่เป็น แล้วก็ลูกก็ยังดูดไม่เป็นนะคะ แค่นั้นเลยคือเครื่องปั๊มนมเนี่ยละมุนมากจริงไม่เคยมีเลือดซิปออกมา หรือว่าไม่เคยรู้สึกแบบปวดระบมเต้าเลย เขาเนี่ยเหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ S1 เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับตัวอุ๋มนะคะ คืออุ๋มก็ได้ลองมาหลายแบรนด์เหมือนกัน คือแบรนด์อื่นก็จะค่อนข้างแบบมีความแบบแรงกว่านี้เนาะ แล้วก็ความรู้สึกก็คืออุ๋มรู้สึกว่าเขาว่าดูดได้เกลี้ยงเต้า ถึงแม้จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ว่าเอาออกมาได้หมดจริงๆ คือกลางคืนอุ๋มต้องมีรอบหนึ่งที่อุ๋มต้องปั๊มแบบให้หมดให้ดูดให้เกลี้ยงเต้าเนี่ยหนึ่งครั้งคือกลางคืนนะ เพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าสบายเต้านอนหลับได้ยาวหน่อยนะคะจะสัก4 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ปั๊มให้เกลี้ยงเต้าอ่ะบางที2 ชั่วโมงอุ่มเริ่มเจ็บตึงเต้าแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นความเศร้าของแม่น้ำนมเยอะนิดนึงนะคะ คือถึงลูกไม่ตื่นมาทานนะอุ่มก็ต้องตื่นมาปั๊มนมอยู่ดี อยากมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนิดนึงนะคะ ก็คือข้อดีเนี่ยจริงๆแล้วเล่าไปหมดแล้วเนาะว่าเขาทั้งดูดนุ่มดูดละมุนนะคะ เกลี้ยงเต้าใช้ง่ายนะคะ แล้วก็มีแรงดูดที่ดีเอานมออกมาได้หมด แต่ว่าอย่างเดียวเลยมีข้อเสียข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับคุณแม่ที่จะต้องเดินทางหรือไปทำงานทุกๆวันนะคะ อาจจะยากนิดนึงก็จะมี Spectra เครื่องที่เป็นพกพาได้ยังไงทุกคนลองไปส่องกันได้แต่โอ้มี Spectra ตัวนี้ตัวเดียวนะ ก็เลยเล่าได้เท่านี้อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียในมุมของอุ๋มนะคะ อันนี้ก็เป็นรีวิวคุณ Spectra S1 Plus ในรูปแบบของอุ๋มนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกของอุ๋มจริงๆ จากผู้ใช้งานจริงเกือบเกือบ3 เดือนแล้วนะ แล้วก็สำหรับคุณแม่นะคะ ที่มีปัญหาอยากสอบถามอยากคุยกันเรื่องนมอะไรอย่างนี้นะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะมาตอบอีกทีนึง ก็ไว้เจอกันอีกทีครั้งหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ